สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกคนวันนี้เราจะมาให้อาหารปลาคาร์ฟที่บ้านกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูว่าปลาเล็กๆน้อยๆตัวน้อยๆนี่มันจะเชื่องยังไงบ้างนะครับ อาหารเราก็จะมีนี่นะครับ โอ้โฟกัสได้ไหมเนี่ยกล้อง โอเค นี่ครับเอาค่ะ มาแล้วครับ มาแล้วเจ้า ตอนนี้เราก็จะเคาะก่อนนะครับ เคาะเรียกก่อนมาเร็ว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  ก็เวลาให้อาหารก็ ให้กินให้หมดนะครับ ถึงจะออกจาก เดินไปที่อื่นได้ ปลาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าคนเดินมา ให้อาหาร ก็เป็นสิ่งที่มันจะได้กินมันก็จะไม่กลัวนะฮะ ปลาคาร์ฟที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพวก คาราชินะครับ จะเห็นว่าโทนสีมันต่างกันโดยที่จะมีโทนสีเหลืองบ้าง สี ออกโทนส้มบ้างนะครับ ก็เรียกว่าโทนเข้มไปแต่โดยรวมแล้วก็คือสายพันธุ์คาราชินะครับ สายพันธุ์นี้จุดเด่นนะครับจะกินเก่งโตไวนะครับ เชื่องมือ เหมาะสำหรับเล่น รับแขกเลยครับถ้าเป็นหมาก็คือเป็นคล้ายๆกับพวกโกลเด้นเลยล่ะ อันนี้ปลาเล็กนะครับก็ กินแบบโฉบๆไปโฉบมา อันนี้คือประมาณกับว่าอิ่มและรอบหนึ่ง ลงไปเคี้ยวนะครับ เราจะขึ้นมาฮุบอีกแล้วลงไปเคี้ยวนะครับ ปกติอ่ะเพื่อนๆควรจะให้แบบ ทีละ 4-5 เม็ดนะครับ ให้พอกินอิ่มลงไปเคี้ยวแล้วก็ให้ขึ้นมาขอใหม่นะครับ จะเป็นการฝึก ได้ไปในตัว โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้เรามีธุระต้องไป ทำที่อื่นก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเราค่อย มาถ่ายกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของการทำ YouTube ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม ไม่มีบทสคริปต์นะครับก็ด้นสด ก็ให้ดูปลาไปนะเพลินๆไป ความยาวคลิปก็จะประมาณ3 วิ 3 นาทีแล้ว